สวัสดีครับ วันนี้เราพามาที่ ภูมินฟาร์มนะครับ จังหวัดชุมพร วันนี้เราพามาดูแพะชามี่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ ชามี่นะครับ อันนี้เป็นชามี่ร้อยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ วันนี้ก็พามาชม แม่พันธุ์นะครับ กับพ่อพันธุ์ชามี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูนะครับว่า ชามี่ เป็นแพะ ประเภทไหนนะครับ ว่าจะเป็นแพะเนื้อแพะนมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับ ว่าชามี่คือแพะอะไรกันนะครับ ยังไงก็ ฝาก กดติดตามนะครับ ฝากแชร์ แล้วก็ติดตามคลิปหน้านะครับ เรามาดูกันว่าชามี่คือแพะ ชนิดไหนกันนะครับ